สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ พบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ
SBAC Excellent
SBAC Excellent Season 2 นะจ๊ะ รายการที่พาทุกท่านไปพบกับความยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดของพวกเราชาว
ยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอด
SBAC กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานค ร เห็นไหมเปลี่ยนชุดมาแล้วเป็นดาว
ได้แบบ ได้ข่าวว่าแบบมีพิธีกรหญิงบางคนอะไรอย่างเงี้ยได้แบบดาวมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ใครเนาะ ใครอ่ะ
ไม่รู้แต่ซึ่งดาวมหาลัยของน็อต
สวยมากเนาะ
มาก
อะไรคะ อะไรคะ
<laughs> ซึ่งดาวมหาลัยของน้อยกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบเฮ้ยเดี๋ยวหยิบอันนี้มาเป็นใส่มงแล้วเป็นไม่ได้นะ
ใช่ใช่เราต้องเลือกแต่ละสาขามาประชันกันเฮ้ยคนไหนสวยเฮ้ยคนไหนเอ๊ะเอ๊ะ
มาแบบประชันกันแล้วซึ่ง แต่พี่แพรวาเนี่ยนอกจากจะได้ดาวของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพแล้วเนี่ยยังจะได้นี่ด้วยนะรางวัล Elite Model เป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรอ่ะเจ๊
เออนางแบบค่ะเข้า top five top five แล้วได้ขวัญใจโรงแรม
Oh my god มันเลิศจ่ายตังค์เท่าไหร่อะถึงได้รางวัลเนี่ย
เอ๊ะเราใช้ความสวยแล้วก็อ่อยนิดๆไม่ใช่
สวยจริงอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปแบบว่าคนหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อไงว่าเจเนี่ยได้มง
เออ
เราต้องไปพบกับภาพบรรยากาศในวันงานการประกวดดาวเดือนของ นอร์ทกรุงเทพถ้าพร้อมแล้วไปชม
นอตกรุงเทพ
VTR กันเลยจ้า
แทนแทน
โอ้ my god
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรรองหัวเอ๊ะเอ๊ะ
นกขี้ใส่หัวหรือเปล่า
เอ๊ะใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่มง
มอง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 ดาวมหาลัยค่ะ
เท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่ง
<laughs> ไม่ใช่
สวยไหมล่ะสวยและเก่งนะ
<laughs>
และตอนนี้เนี่ย FC ของเราเนี่ยของรายการ SBAC Excellence Season 2 เนี่ย
ทำไมอ่ะ
คงจะแบบ
อยากเห็น
เบื่อหน้าเราแล้วล่ะ
เบอร์หน้าเบอร์หน้า
คงอยากจะแบบพบกับพิธีกรสาวสวยสาวสวยหนุ่มหล่ออะไรอย่างนี้ละ
สาวสวยสาวสวยหนุ่มรออุ้ยสามคน
เนี่ยนี่ใบ้แล้วนะสาวสวยสาวสวยหนุ่มหล่อเห็นไหมถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือให้กับพิธีกรใหม่ทั้ง3ท่านด้วยค่ะ
เอ๊ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆหน้าใหม่ของพวกเราที่แซ่บทั้งสามคนนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราให้น้องๆแนะนำตัวก่อนดีกว่าเจเริ่มจากที่ฝั่งของนันเองดีกว่าเริ่มเลยจ้า
ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ คิตตี้พรรณรายเอี่ยมสะอาดค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นนักแสดงเด็กนะคะ มีทั้งละครโฆษณาแล้วก็มีภาพยนตร์หนังใหญ่ด้วยค่ะ
โอ้ my god มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายในห้องส่งเราเลยนะคะคิตตี้ผ่านไปแล้วนี่เลยค่ะ
ครับ ครับมาร์ทอมรเทพโพธิรักษ์นะครับผลงานที่ผ่านมาก็เป็น brand master ของสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกครับผม
ค่ะพี่ได้ โอเคสองท่านไปแล้วคนสุดท้าย
สวัสดีค่ะ ตองยาดาชัยชนะกิจผลงานที่ผ่านมานะคะ เป็นพิธีกร New Gen SBAC ค่ะ
เอานี้อย่าไป
แอบโผล่ไล่เราหรือเปล่าวะ
เออนั่นไงเดี๋ยวตีนะดักตีนะบอกก่อนครับ เออแนะนำตัวกันไปแล้วเรียบร้อย
ทำไมเสียงเราแบบเราต้อง
เหมือนแบบ โอเคเท่าไหร่
ตายแล้วแต่ละคนก็แบบดีกรี
เออเนี่ยนักแสดงเนี่ย brand ambassador พิธีกรคนใหม่ใหม่เข้าใจคำว่าใหม่ใช่ไหม ใหม่อ่ะไม่ต้องบอกว่าเราเก่าหรอกบอกว่าน้องใหม่เจ๊
ก็อย่างว่าอย่างพี่อะจบไปแล้วนะอย่างนั้นก็จะจบไปแล้วหรือป้านันทวดนันอะไร
แหม่ป้าแพรวป้าแพรว
อะไรคะ
เออเออเออสวยสวยเออไม่ป้าก็ได้พี่ก็ได้เออ
ก็อย่างว่าเนาะน้องเขามาขนาดนี้แล้ว
ก็ต้องไปมั้ย
ค่ะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้นานหน่อยพี่นันพงศิษฐ์
ค่ะและดิฉันแพรวาพราพรสวัสดิพักษ์ค่ะ ต้องขอลาตัวแล้วค่ะ ลาตัวหรือ
ลาสังขารของพวกเรา
ให้น้องๆ
เออให้น้องๆไปก่อนเพื่อน้องๆจะดำเนินรายการต่อไป
น้องๆเขาแบบจะต้องแบบ
ใช่ต้องดำเนินรายการต่อไป แต่ว่าถ้าดูน้องๆพวกนี้แล้ว3คนห้ามลืมเราสองคนนะจ๊ะ
ใช่ ยังไงเราก็จะมาโผล่
ใช่มีผลงานอะไรก็จะมาฝากขายเหมือนเดิมโอเค
ฝากน้องมาบอก
เออ
ฝากน้องมาบอก
จะฝากน้องมาบอกไม่แต่จะเข้ามา ขายเลย เออ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอมอบรายการให้กับน้องๆไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลานะคะ สวัสดีค่ะ
ยังไงวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่นายกับพี่แพรวามากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ได้เสียเวลามาอำลาตำแหน่งพิธีกร แล้วก็ได้ส่งมอบตำแหน่งพิธีกรให้เรา3คนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ยังมีอีกช่วงรายการหนึ่งรอเราอยู่นะคะ ชื่อว่าช่วงรายการอะไรคะพี่มาร์ค
SBAC on Tour
ถ้าพร้อมกันแล้วไปได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พบกันในช่วง SBAC on Tour วันนี้ทางวิทยาลัยของเราได้จัดกิจกรรมการบวชเนคขมะสินจารินี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตลธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
ครับผมและในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปสัมภาษณ์กับผู้ปกครองเกี่ยวกับความรู้สึกว่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับบุตรหลานของท่านที่ได้ร่วมงานบุญครั้งนี้ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในงานกันเลยนะครับ ตามไปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ว่าอาจารย์มีความรู้สึกไงบ้างเกี่ยวกับงานในวันนี้ครับ
ค่ะก็ต้องขอชื่นชม บุคลากรอาจารย์แล้วก็นักศึกษาของทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่และ SBAC นนทบุรี รวมทั้งมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพได้จัดกิจกรรมดีๆ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านอย่างต่อเนื่องมาทุกปีนะคะ โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญที่พวกเราได้รวมแรงรวมใจกันจัดการอุปสมบทบรรพชาแล้วก็บวชเนกขัมมะนะคะ ซึ่งเป็นการถวายความอาลัยต่อ ในหลวงในพระบรมโกศซึ่งวันนี้เนี่ยพบว่าทุกคนมาด้วยความอาลัยด้วยความระลึกถึงแล้วก็ถวายความอาลัยอย่างหาที่สุดไม่ได้ก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆฝ่ายนะคะที่ร่วมกันช่วยทำให้งานวันนี้มีความรู้สึกที่ดีๆ ที่เกิดขึ้น รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่ได้บวชถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับงานวันนี้ก็เป็นงานพิธีบรรพชาอุปสมบทแล้วก็บวชเนกขัมมะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จัดทุกๆปี ปีนี้ก็ถวายกุศลแด่ในหลวงของเราด้วยความจริงอาจารย์ก็มาเป็นประจำหลายๆปี ปีที่แล้วธุระไม่ได้มา ปีนี้มาได้ก็ดีใจอ่ะ รู้สึกดีใจมาก มีผู้ปกครองแล้วก็แขกข้างนอกก็มากันเยอะเลย นักเรียนทุกคนก็ดูตั้งใจกันเต็มที่ค่ะ
มีอะไรอยากฝากบอกถึงผู้ปกครองที่จะ พาลูกเข้ามาบวชในครั้งนี้บ้างครับ
ที่มาบวชนะคะดิฉันถือว่า เป็นการทำที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ถึงจะเป็น ระยะเวลาสั้น แต่ก็อิ่มเอิบค่ะ ถูกใจมากๆค่ะ
ต้องขอบคุณผู้ปกครองมากๆเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ SBAC EXCELLENT นะครับ อยู่ในช่วง SBAC On Tour วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์บุคคลสำคัญหลักของวิทยาของเรา แล้วก็เป็นสปอนเซอร์หลักของรายการ SBAC EXCELLENT นะครับ นั่นคือคุณแม่ผอดรปาสายประวัติรุ่งเรืองนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกของการอุปชฌาย์สมบทในวันนี้นะครับ ว่าคุณแม่มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับ การบวชในครั้งนี้บ้างครับ
ค่ะสิ่งแรกเลยต้องขอชื่นชมนะลูกๆ SBAC ของเรา แล้วก็คณะคุณครูจากมหาวิทยาลัยน้อยกรุงเทพ อาชีวะ SBAC สะพานใหม่และอาชีวะ SBAC นนทบุรี คือลูกๆของเราและผู้บริหารเนี่ยมีจิตใจที่ถือว่าเป็นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา เพราะว่าเราจัดกิจกรรมบวชเนกขัมมะศีลจารินีบรรพชาและอุปสมบทเนี่ยมาเป็นปีที่ 18 ซึ่งทุกคนร่วมใจกันทำแล้ววันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะ ก็ขอขอบคุณไปยังท่านผู้ปกครองทุกท่าน ประชาชนทุกคนที่มาร่วมงานเขตสายไหมแล้วก็สถานบริการทุกที่ แล้วก็รวมถึงสื่อมวลชนค่ะ วันนี้มากันทุกแขนงทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และก็สื่อวิทยุโทรทัศน์นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้เลยว่าการทำความดีถวายพ่อหลวงของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวไทยทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และการทำ บวชครั้งนี้นะคะเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา แล้วก็ยังเป็นการที่ฝึกนักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยให้รู้ขั้นตอนการอุปสมบทอย่างแท้จริง และก็ผู้ที่บวชนะคะก็ได้ฝึกปฏิบัติในเข้าสู่บวรพุทธศาสนา ประกอบกับผู้ที่เป็นโยมอุปถากก็คือคณะครูผู้ปกครองและก็เพื่อนๆนักเรียนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่สะดวกในการที่จะมาบวชในครั้งนี้ แต่ก็สามารถที่จะทำบุญนะคะแล้วก็เข้าร่วมฟังในการ เทศนาหรือในการฟังธรรมด้วย ก็ถือว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่ให้วัดนะคะเข้ามาอยู่ในสถานศึกษา คือให้วัดมาอยู่ใน SBAC ของเรา
ครับแล้วอยากฝากอะไรให้กับชาวอาชีวะเกี่ยวกับการรักษาศาสนาบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ขอชื่นชม SBAC Excellent ซึ่งเป็นรายการทีวีอาชีวะเอกชน แห่งแรกของประเทศไทยที่ on air ทุกสัปดาห์ ขอชื่นชมนะคะ เด็กๆ เยาวชนอาชีวะทุกคน และขอเชิญชวนอาชีวะทุกคนนะคะเรามาร่วมแรงร่วมใจสร้างพลังความดีถวายพ่อหลวงพระบาทเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของพวกเรานะคะ
ครับต้องขอขอบคุณคุณแม่ผอมากเลยนะครับ ที่ให้เกียรติในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ และขอจบในช่วง SBAC on Tour และขอจบรายการ SBAC Excellent ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ต่อไปนี้เราจะไปเข้าสู่ในช่วง
ใช่
ที่มีความสามารถพิเศษของคนในวิทยาลัยเรานะคะ
อ่า
ในช่วง
SBAC Action
สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกับช่วง SBAC Action กับฟ้าฟ้าสุธิดาเติมพรเลิศค่ะ ช่วง SBAC Action จะเป็นช่วงที่นำพาทุกท่านไปพบกับความสามารถของนักศึกษาในวิทยาลัยของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา การแสดงหรือว่าเป็นด้านวิชาการต่างๆค่ะ สำหรับวันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีน้องๆจาก SBAC Star Freshie Boy and Girl มาเยี่ยมถึงสตูดิโอเราเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องปื้มและน้องเนทเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับน้องเนสและน้องปื้ม SBAC Star Freshie Boy and Girl 2016 เดี๋ยวเราไปรู้จักน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมเนตอภิชาติดอนแก้ว s b a c Star f r e s h i Boy 2016 ครับ สาขาการตลาดครับผม
สวัสดีค่ะ ปื้ม แสงระวีศิริศักดิ์สงวนค่ะ SBAC Star Freshie Girl 2016 ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
ค่ะ พี่อยากจะรู้ว่าวันนั้นอะที่น้องๆประกวดกัน คือแบบพี่ก็ลุ้นมากเลยนะพี่ไปดู แต่ว่า พี่อยากรู้ว่าในบรรยากาศตอนนั้นอะเรารู้สึกยังไงตอนที่จะขึ้นเวที
ผมก็ตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่า
ขาสั่น
วันนั้นก็ฝนตกครับฝนตกหนักด้วยครับ
แล้วเราแบบว่ารู้สึกยังไงที่แบบว่าเราติดอันดับ แล้วเราไม่คิดมาก่อนว่าเราจะได้รับรางวัลหรือเปล่า แต่ตอนนั้นเราพี่อยากรู้ว่าเรารู้สึกยังไง
โอ้ตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่ามีกองเชียร์หลากหลายครับมีผู้คนมากมายนะครับผม
เราเคยคิดไหมว่า ในหมู่เพื่อนเราอ่ะ ใครเป็นตัวเต็ง
คิดค่ะ เพราะว่ามีหลายคนเลยที่แบบเขาโดดเด่นมากแบบเดินมาอื้อหือออร่าพุ่งเราก็แบบ ยอม <laughs> ยอมเลยตอนนั้น
แล้วก็พี่อยากรู้ว่า เวทีเนี้ยให้อะไรกับพวกเราบ้าง
ก็ การพูดครับแล้วก็การความกล้าแสดงออกครับแล้วก็เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพครับ
น้องปื้มล่ะ
หลายอย่างเลยค่ะ จากที่เรา บางทีเรียนเสร็จก็วิ่งกลับบ้านไปทำการบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ก็ฝึกฝนมีการซ้อมเดินแบบเหมือนมีความรับผิดชอบมากขึ้น ทำงานเป็นกลุ่มมากขึ้น รู้จักคนมากขึ้นค่ะ
แล้วเราคิดว่าหลังจากที่เราได้รับตำแหน่ง SBAC Star Freshie เนี่ย เราคิดว่าเราจะเป็น แบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษารุ่นน้องต่อๆไปในวิทยาลัยยังไง ลองเสนอความคิดกันมา ช่วยกันคิดหน่อย
อย่างแรกเลยก็ทำตามกฎระเบียบของวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ ต้อง ควบคุมตัวเองให้มากขึ้น ประพฤติตัวให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งที่เราได้มาค่ะ
แล้วน้องเนทล่ะ
ก็อย่างที่ปื้มพูดนะครับ ก็พยายามจะทำตามกฎระเบียบของวิไลครับ
คงเขิน <laughs> แต่ว่าพี่ยอมรับว่าสวยจริงและหล่อมากมีความสามารถ สู้ๆต่อนะ
ครับผมขอบคุณครับ
น้องๆลองฝากอะไรถึงเด็กในวิทยาลัยของเราที่ยังแบบว่ากลัวๆไม่กล้าโชว์ความสามารถ ลองฝากอะไรดูนะคะ
ค่ะสำหรับคนที่มีไฟนะคะ แล้วก็มีความสามารถแต่ยังไม่กล้าที่จะเดินเข้ามาหรือแสดงตัวเอง ตัวตนของตัวเองอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะคะ ก็ขอให้เปิดใจค่ะ และเดินเข้ามาค่ะ อย่ามัวแต่กลัวหรือไม่กล้าอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณอย่าเก็บความสามารถของตัวเองเอาไว้นะครับ ใครที่มีความสามารถของตัวเองก็พยายามที่จะงัดโชว์ออกมาหรือกล้าแสดงออกนะครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณน้องปื้มและน้องเนทมากนะคะ ที่ให้โอกาสมาเยี่ยมในสตูดิโอในช่วง SBAC Action ของเรา และอย่าลืมติดตาม SBAC Excellent ในช่วง SBAC Action สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเราชาวอาชีวะค่ะ
ขอบคุณ SBAC ที่ให้โอกาสพวกเราเป็นพิธีกร
และขอบคุณทุกคนที่ติดตาม SBAC Excellent Season 2
และพบกันกับพวกเราในสัปดาห์หน้า
คิตตี้ค่ะ
เนชชี่ค่ะ
กิกกี้จ้า
ฟ้าฟ้าค่ะ
ซอค่ะ
กับรายการ
SBAC Excellent Season 2